สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการสร้าง Calendar หรือปฏิทิน โดยโปรแกรม Oracle Primavera กันนะคะ ค่ะสำหรับปฏิทินหรือ Calendar ในโปรแกรม Oracle Primavera นะคะ เราสามารถสร้างปฏิทินได้ไม่จำกัดนะคะ และยังสามารถนำปฏิทินมาเลือกใช้ให้ตรงกับตัวโครงการหรือกลุ่มบุคลากร หรือว่าตัวทรัพยากร หรือว่าปฏิทินที่เหมาะสมสำหรับโปรเจกต์ใดโปรเจกต์นั้นที่มีความซับซ้อนและไม่เหมือนโปรเจกต์อื่นนะคะ ตัวนี้เราสามารถ create ได้ไม่จำกัดนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมาทำการสร้าง Calendar หรือตัวปฏิทินกันนะคะ โดยมีโจทย์ดังนี้นะคะ ก็คือทำงานทุกวัน เริ่มทำงานเวลาตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น พักตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ แล้วก็มีวันหยุดของโครงการดังนี้นะคะค่ะ วิธีการสร้างนะคะ ก็คือเข้าไปที่ Enterprise แล้วก็เลือกที่ Calendar ค่ะ ค่ะ ในแถบ Calendar ที่ขึ้นนะคะ จะมี สาม ตัวเลือกให้เลือกนะคะ ก็มี Global Resource Project นะคะ ตัว Global นะคะ เป็นเหมือนการสร้างปฏิทินที่สามารถนำปฏิทินตัวนี้ไปใช้ได้กับทุกๆโครงการนะคะ แล้วก็ตัว Resource ค่ะ ตัว Resource คือการสร้างปฏิทินสำหรับตัวทรัพยากรหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เช่น ปฏิทินสำหรับ Engineer ปฏิทินสำหรับหน้างาน ปฏิทินสำหรับแผนกบัญชีค่ะ ตัวนี้จะเป็นปฏิทินของเฉพาะตัวทรัพยากรนะคะ ต่อมานะคะ เป็นปฏิทินสำหรับโปรเจกต์นะคะ ก็คือเป็นปฏิทินที่สร้างขึ้นมาเพื่อโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่ง ที่อาจจะใช้ปฏิทินที่ไม่เหมือนกับโปรเจกต์อื่นๆนะคะค่ะ เราจะมาจำลองการสร้างปฏิทินในตัว Global กันนะคะ ให้เราทำการคลิกไปที่ Add นะคะ แล้วทำการเลือกปฏิทินใดปฏิทินหนึ่งมาเป็นหน้ากากก่อนนะคะ แล้วก็กด Select ค่ะ ค่ะ เราจะได้ตัวปฏิทินขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อของปฏิทินนะคะ ที่เราต้องการในตัว Calendar Name นะคะค่ะ เมื่อทำการสร้างหรือตั้งชื่อตัว Project Calendar แล้วนะคะ ให้เราทำการ Modify ค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้า Modify แล้วนะคะ จะมีแถบ สอง แถบให้เลือกนะคะ ก็คือแถบ Total Work Hour per Day นะคะ เป็นการตั้งค่าว่าทำงานกี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Work Week ค่ะ ตัว Work Week นะคะ จะเป็นการตั้งค่าว่าวันหนึ่งเราทำงานกี่ชั่วโมงต่อวันนะคะ ในโจทย์ที่เราได้มาคือทำงานทุกวันนะคะ ก็คือตั้งให้ทำงาน แปด ชั่วโมง ทุกวัน และคลิกโอเคค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้คลิกไปที่ Detail Work Hour per Day นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลงรายละเอียดเรื่องชั่วโมงการทำงานต่อวันนะคะ ว่าทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ ตัวแถบตารางของ Workhouse นะคะ จะแบ่งเป็นตารางข้างหน้าเป็นครึ่งชั่วโมง ตารางข้างหลังเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือตัวตารางสีขาวตัวเนี้ยจะเป็นชั่วโมงการทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสีเทาคือชั่วโมงที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ ให้เราเข้าไปที่ตัว Work Week นะคะ แล้วให้ทำการกดเลือกทั้งหมดนะคะ Day of the Week ทั้งหมดนะคะ โดยชั่วโมงที่เรากำหนดว่าให้ทำงานตั้งแต่ แปดโมงถึงเที่ยง แล้วก็เริ่มงานตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ให้เราทำการตั้งค่า โดยตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมง ให้เลือกเป็น non work นะคะ แล้วก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมง ให้เลือกเป็น work นะคะ แล้วให้เราทำการคลิกโอเคไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้การตั้งค่าคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำการตั้งค่าวันหยุดประจำปีกันนะคะ ของโครงการนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งมกราคมของปี สองพันยี่สิบ เป็นวันหยุดนะคะ ให้เราทำการคลิก non work ค่ะแล้วก็ให้ทำการคลิก non work ตามตารางวันหยุดที่เราได้โจทย์มานะคะว่าวันไหนเป็นวันหยุดตามปฏิทินของโครงการเราบ้าง ค่ะ เมื่อเราทำการตั้งค่าปฏิทินวันหยุด จนครบแล้วนะคะ ให้เราทำการคลิกโอเคไปค่ะ ค่ะ เมื่อเราจะนำปฏิทินตัวนี้มาใช้นะคะ ให้เรากดติ๊กถูกตรง default นะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดโค้ดไปค่ะ เมื่อเราต้องการจะนำปฏิทินมาใช้นะคะ ให้เราคลิกไปที่โปรเจกต์ที่เราเลือกนะคะ เราเข้าไปที่ตัว default นะคะ แล้วทำการเลือกจะมีแถบ Calendar ขึ้นนะคะ แล้วให้เราทำการเลือกโปรเจกต์ที่เราต้องการใช้ในโครงการนี้นะคะ ก็คือโปรเจกต์ Calendar ค่ะ แล้วก็กด select ค่ะ ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วสำหรับการสร้างปฏิทินที่ใช้ในโครงการนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ